สวัสดีครับ วันนี้นะครับถ้าใครดูหนังดิสนีย์แล้วมีปัญหาเสียงเบา เสียงพูดหรือว่าเสียงคนนะครับ รู้สึกว่ามันเบากว่าเสียงฉากระเบิดฉากเอฟเฟกต์นะครับ วันนี้ผมมีวิธีแก้ปัญหามาให้ แนะนำกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าหนังนะครับ ที่ส่งเข้ามาทางของดิสนีย์นะครับ จะมีระบบเสียงด้วยกันทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ คือ 1 ระบบเสียง สเตอริโอ 2.0 ก็คือใช้ลำโพง 2 ตัวนะครับ เหมาะสำหรับทีวี หรือว่าเครื่องเสียงที่เป็นระบบสเตอริโอนะครับ 2 ระบบเสียง 5.1 อันนี้ก็สำหรับชุดเครื่องเสียงที่มีลำโพง 5 ตัว ระบบที่ 3 อันนี้ยังไม่เข้ามานะครับ ระบบเสียง Atmos ก็คือจะเป็นลักษณะของมีเสียงจากด้านบนลงมา ก็เหมาะสำหรับชุดเครื่องเสียงใครที่รองรับระบบ Atmos นะครับ ทีนี้ปัญหาที่ผม พบก็คือ เอ๊ะทำไมเสียงเวลาดูหนังแล้วเสียงคนพูดนะครับ เสียงเบา คือง่ายๆเลยครับเราต้องปรับ ตัวเสียงครับ ให้เหมาะกับชุดเครื่องเสียงที่เราใช้ เช่น เราดูหนังกับทีวี เราก็ต้องเลือกเสียงเป็นระบบ 2.0 เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ อย่างเรื่องนี้เรื่อง Iron Man เนี่ยครับ อันนี้เราจะใช้เปิดกับทีวี แล้วก็ไม่มีชุดเครื่องขยายเสียงนะครับ ก็คือใช้เสียงกับทีวีเป็นหลัก
แต่ผมว่า
เดี๋ยวผมเข้าหนังก่อนนะครับ
เราทั้งคู่คงไม่มากเกิน
เข้าหนังแป๊บหนึ่งนะครับ เวลาที่เราเข้ามาดูที่หนังนะครับ สังเกตถ้าของดิสนีย์ครับ default ภาษา เอ้ยไม่ใช่ภาษา เสียงที่ตั้งให้อัตโนมัติที่มุมซ้ายก็จะคือภาษาไทยให้เลยใช่ไหมครับ บางทีเราต้องเขาเรียกว่าไปเลือกก่อนว่า เราจะฟังเสียงอันนี้เป็น 2.0 หรือ 5.1 วิธีนะครับ ก็สมมติตอนที่เราเปิดหนังขึ้นมาครับ เราต้องไปเลือกชุดเสียงให้เหมาะสมกับ เครื่องที่เล่นก่อนอย่างอันนี้ครับ Iron Man นะครับ ผมไม่ได้ต่อชุดเครื่องเสียงเอาไว้ แสดงว่าเสียงอันนี้จะเป็นของทีวีใช่ไหมครับ เราต้องเลือกตรงนี้ครับ กดเมนูตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ลูกศรข้างบนนะครับ ปั๊บขึ้นมา ไปที่ หลังตัวฟันเฟืองครับ เสียงและคำบรรยายเนี่ยครับ กดทีหนึ่ง อ้าวไม่มาแล้วไม่นะครับแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับ กดโอเคทีหนึ่งมันจะมีคำบรรยายกับเสียง เราเลื่อนมาที่เสียงเห็นไหมครับ จะมี English 5.1 คืออะไรเอาภาษาไทยก็ได้ง่ายๆ เห็นไหมครับ default ที่หนังของดิสนีย์เล่นให้เรา ตอนนี้ครับเขาเรียกติ๊กถูกที่ไทย 5.1 อันนี้คืออะไรก็คือระบบเสียงเป็นภาษาไทย เป็นแบบ Dolby 5.1 แสดงว่า เล่นกับชุดเครื่องเสียงที่มีลำโพง 5 ตัว แต่ตอนนี้เรา เปิดกับทีวีนะครับ เราต้องเลือกตรงนี้ครับ ไทยธรรมดา อันนี้คือระบบสเตอริโอนะครับ มันก็จะแก้ปัญหาตรงที่ว่าเวลาเสียงคนพูดกับเสียงเอฟเฟกต์นะครับ จะได้เท่ากัน เราเลือกตรงนี้ครับ เลือกเป็นไทยหรือว่าถ้าใครอยากจะฟังภาษาอังกฤษก็เหมือนกันครับ ก็เลือกให้เหมาะสมเช่นอย่างที่ผมบอกอันนี้เราเปิดกับทีวีเราก็เลือก English ธรรมดาไม่ใช่ English 5.1 เพราะว่าถ้าเราเลือก อะไรก็ตามที่เป็น 5.1 ครับเราจะเจอปัญหาที่ว่า เสียงคนพูด เบากว่าเสียงเอฟเฟกต์ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆทีนี้อีกขั้นตอนหนึ่งถ้าเราเลือกตรงนี้แล้วนะครับ เสียงยังรู้สึกว่า เสียงคนพูดยังไม่ดังพอ เราก็ปรับตรงทีวีครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นทีวีบางรุ่นนะครับอย่างของผมเนี่ยเป็น TCL สามารถมีโหมดปรับระดับเสียงได้ผมกดปุ่ม setting ของทีวีใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอ setting ก่อนนะครับ setting เสียง ตรงนี้ครับของผมจะมีเลือกโหมดการแสดงได้ ก็แนะนำว่าเลือกตรงนี้ครับเลื่อนมาหาคำว่าเน้นย้ำเสียงของมนุษย์ มันก็จะทำให้เวลาหนังนะครับฉากคนพูดเนี่ย จะมีเสียงดังขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งก็คือปรับที่ตัวดิสนีย์แล้วก็มาปรับที่ตัวทีวีช่วยแต่ถ้าทีวีของใครเนี่ยไม่มีโหมดนี้ก็ใช้แค่ปรับในแอปก็ได้น่าจะช่วยได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ